บอกว่าเมื่อกี้ตอนที่ป้าจับอ่ะ
เบียร์พี่อรไทยไม่ทันคือฟังลงไม่ทัน
ป้าอัดปลาง
เป็นหินทุกเส้นแล้ว
ลงคุยกับหินทุกเส้นละ ก่อนที่จะเอามาไลฟ์ขายเพราะฉะนั้นเนี่ย
พี่อรไทย 263
หินชุดนี้จะเป็นพลังงานเดียวกันหมดเพราะว่าการที่กระตุ้นให้หินเขาตื่นเนี่ยทั่วไปเนี่ยอยู่ในร้านคุณชยุทธเนี่ยหินนะเขาตื่นในระดับหนึ่งอยู่
น่าจะฟัง
ฟังงง
แล้ว เพราะคุณชยุทธเนี่ยจะเปิดบทสวดตลอด
ฟัง
จะเปิดมันตราตลอดแล้วก็มีโพรงมีสนามพลัง
ตลอด
แต่พอ ความรักความรู้สึกผูกพันของมนุษย์เนี่ยที่เป็นคลื่นพลังงานมาจากหัวใจเนี่ยนะคะเราเอามาจับเขาแล้วด้วยความรักด้วยความรู้สึกปรารถนาดีและบอกให้เขาไปทำงานร่วมกับเจ้าของเนี่ยมันเป็นการปลุกเขาซ้ำสองมันไม่ใช่การปลุกเสกนะแต่เป็นการคุยกับเขาแล้วบอกกล่าวกันเพราะว่าหินเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งสำหรับป้านะเขามี conscious ของเขาเขามีตัวรู้ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปทำงานตามฟังก์ชันของเขาเพราะฉะนั้นป้าจะเอามาจับทุกอัน แล้วก็บอกเขาว่าไปทำงานร่วมกับเจ้าของนะ
เมื่อสักครู่นี้จับอันเนี้ยมันลงที่
ลงช่องท้องสำหรับของลุงลงช่องท้องแต่ว่าของไอจับชุดนี้
ใต้สะดือ ต่อมลูกหมากอะไรพวกเนี้ย
เขาพาไอ deep ลงไปได้ใต้ทะเล แล้วทีนี้ความหมายของใต้ทะเลเนี่ยมันจะคือ abundance ความสมบูรณ์ก็คือการ grounding
วางตรงนี้หน่อยสิ
หรือ connect กับ Mother Earth
เป็นอะไร เดียว
ตัวนี้ไอไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่า พอจับปุ๊บ ไอไปอยู่ในท้องทะเล ข้ามไปตรงนั้น รู้สึกเหมือน รอบตัวมันเต็มไปด้วยความรักของปลาวาฬของโลมาของทะเลของปะการังอะไรเงี้ยซึ่งมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงการ reset ธาตุในร่างกายแล้วก็ grounding ส่วนที่เกินแล้วก็เสริมส่วนที่ขาดอะไรประมาณนั้น หินตัวนี้ชื่ออะไรไอไม่รู้
แล้วก็มาเวอร์ชันนี้นะครับ ส่วนมากหลายท่านจะได้ไปแล้วล่ะ
ไม่ได้สักคน
Cuprite บวก Chrysocolla นะครับแต่ว่า ผมได้มาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะ cuprite ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแดงน้ำตาลชัด Chrysocolla ก็จะออกแนวสีฟ้านะครับสีฟ้าเข้ม
713 อะไรเดียว
ปกติที่เราขายกันไปมันจะมี Chrysocolla ออกสีเขียวๆนะครับ
พี่งงกับ
พลังแรงมากนะครับที่ป้าบอกว่ามันพาลงทะเลแล้วก็ลงไป ground กับ ธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ความอะไรนั่นแหละ
ไม่พี่
แต่ผมจับแล้วผมลงที่
ก็คุณสมแกได้
ต่อมลูกหมากอวัยวะเพศอะไรพวกเนี้ยที่มัน คือผมคิดว่ามันแล้วแต่คนนะว่าปัญหาเรามีตรงไหนมันก็ไปเคลียร์ตรงนั้นในตำรามันก็บอกเรื่องของจักระล่างๆรวมถึงจักระที่5ที่4ของเราด้วยเพราะว่ามัน
ไม่พี่ได้
ผสานกันระหว่างหิน2จักระ2กลุ่มจักระนะครับ
ที่ลุงกำลังพูด
ก็เดี๋ยวอ่านตำราให้ฟังนะครับ
713มาก
เพราะว่าบางทีเราไลฟ์สดอยู่การที่เราเปิดตำรามันก็ จะดูว่ามี reference
กล้อง
ไม่โดนด่า <laughs> ว่าเราโมเมชั่นอะไรมานะครับ โอเค ตัวนี้ตำราก็จะหน้าตาจะเป็นประมาณรูปนี้ Cuprite คือชื่อแร่ธาตุชนิดหนึ่งคือสีแดงๆนะครับ Cuprite บวก Chrysocolla นะครับตามตำราเรื่องที่ผมอ่านอยู่นี้ เขาจะบอกว่าเป็นการประสานรวมของหิน2ชนิดที่แรงพอๆกันอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอแทรกก่อนที่ผมจะไปอ่านตรงนี้ให้จบนะครับ ในคนขายหินหลายๆคนที่เป็นคนไทยชอบบอกว่าใส่อันนี้อย่าใส่คู่อันนี้เพราะว่ามันจะตีกันอันนี้คือเรื่องความโบราณแล้วแต่ถ้ามาดูของธรรมชาติเนี่ย
นี่แหละรวมกันหมด
หิน
เขาอยู่ด้วยกันหมด
ถูกต้องหินอยู่ด้วยกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นสีที่ขัดแย้งกันอย่างแดงกับเขียวอะไรอย่างเงี้ยแดงกับเขียวก็อย่างอะไรนะ
ไม่งั้นเนี่ยเกิดสงครามโลกโลกระเบิดไปนานแล้วนะ
จุดเส้นนิดนึง
ใช่ประมาณนั้น
<laughs> เขาไม่ถูกกันจริงเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับว่าหินอะไรตีกับอะไรนะครับแต่มันตีกันจริงพี่ติ๋มกับพี่หนุ่มเคยทดลองหินไปเป็นสิบสิบอย่างอย่างเช่นเอาอันนี้มาคู่กับอันนี้แล้วเป็นยังไง
นุช
หยิบเลย
บางตัวก็ตีกันจริงๆเพราะแรงต่อแรงแต่ภายใน15นาทีหลังจากนั้นนะเขาจะปรับพลังงานถูกต้องเขาจะมีวิธีการ
เขาก็ merge กัน เขา merge กันได้
ทำให้อยู่ด้วยกันได้
อืม
นะครับจะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องหินตีกันมันจะมีอีกชื่อหนึ่งชื่อ Sonora Sunrise โซโนราก็เป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งในเม็กซิโกมั้งเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะเห็นป่าไม้สีเขียวแล้วก็ตัดกับขอบสีแดงของดวงอาทิตย์มันก็เลยแบบเป็นแดงเขียวลักษณะคล้ายๆกับ ตัวนี้นะครับเขาก็เลยตั้งชื่อว่า Sonora Sunrise มันจะช่วยเรื่องการย้อนระลึกชาตินะครับ ช่วย learn from experience ที่เราเคยเรียนมานะครับ ใช้ในการ reframe emotion and mental pattern เดี๋ยวนะอันนี้จะยาว ครับขอสรุปให้สั้นๆดีกว่า
การ reframe emotional ก็คือทำให้เราแบบปรับสภาวะอารมณ์เข้าไปในทางที่ดีขึ้นได้รวดเร็วขึ้น
จากประสบการณ์เดิมแล้วคิดใหม่ประมาณนั้น
อืม เออ คือคิดใหม่ทำใหม่ได้รวดเร็วมากขึ้น
ก็เป็นการไปปลดปล่อยกระจุกพลังงานของตัวเอง
ปลดปล่อยของเก่าเออ
ที่ติดค้างติดขัดอยู่
ประมาณนั้นแหละ
Physical ด้านร่างกายตัวนี้นะครับตัว Cuprite บวก Chrysocolla เนี่ยจะช่วยกระตุ้นพลังชีวิตความเข้มแข็งความกระปรี้กระเป๋าเพราะว่าเกี่ยวข้องกับจักระที่1เนาะแล้วก็ ขับไล่ความกลัวนะครับจักระที่1มันจะชอบสะสมความกลัวไว้นะครับ แล้วก็ช่วย rejuvenation ก็คือช่วยแปลว่าอะไร
แปลว่าการย้อนวัย
การย้อนวัยกลับคืนสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาวางไว้ที่จักระหัวใจมันจะช่วย restore energy to the blood it restore energy to the blood แปลว่าอะไร
อืม
มันจะเพิ่มพลังให้กับเลือด
หัว ที่เข้าไปหล่อเลี้ยงหัวใจอะค่ะ
เรา ที่เราเรียกหัวใจ แล้วก็ เพิ่มพลังชี่ให้แล้วก็พลังปราณให้กับร่างกายนะครับ ผ่านทางเลือดนะครับมันจะใส่พลังชี่กับพลังปราณเข้าไป ในเลือดเรานะครับ ก็ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย เติมพลังชีวิตให้กับร่างกายให้กับเซลล์ทุกเซลล์นะครับ จะประมาณนี้ด้าน healing Cuprite กับ Chrysocolla จะช่วยเขาบอกว่า มันจะเป็นตัวที่ มีชื่อเสียงเลื่องลืออยู่แล้วนะครับ เรื่อง strengthen and oxygenate the heart and blood
หมดพอดี
มัน
ก็
จะทำให้
กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและการทำงานหัวใจ
เลือดและก็หัวใจแล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดด้วยนะครับ
นะคะ เพราะว่าถ้าหัวใจทำงานดีขึ้นออกซิเจนก็จะหมุนเวียนได้
สองอันนี้
แล้วก็จะกระตุ้นการทำงานของ
ดีขึ้น
muscle ด้วยของกล้ามเนื้อทั้งหลายของกระดูกด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่อง ระบบเผาผลาญอาหารไม่สมดุลอันนี้ก็จะปรับให้สมดุลขึ้นนะครับ แล้วก็ จะช่วย แถวคอหอยจากกัดที่ 5 ด้วย ช่วย balance ฮอร์โมนด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยรักษาโรคเอดส์ด้วยนะครับ รักษาโรคมะเร็งด้วย แล้วก็รักษาโรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติของเลือดด้วย แล้วก็ช่วยรักษาระดับของเหลวในร่างกาย bladder นี่คืออะไรวะ
หืม
กระเพาะปัสสาวะใช่ไหม ช่วยกระเพาะปัสสาวะ
นี้
ช่วยไต
1125เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า
ที่ผิดปกตินะครับ ช่วยรักษาอาการเวียนศีรษะ ช่วย altitude sickness altitude ก็คือภาวะแพ้ความสูงนะครับ
พี่เขาพิมพ์มาใหม่แล้ว
แล้วก็ helpful for smoker and lung จะช่วยพวกที่สูบ
ใช่ใช่
ฟื้นฟูปอดพวกที่มี
บุหรี่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องปอดนะครับ
มาจากการสูบบุหรี่
เขาบอกว่า
สองสามเอ
วิธีการใช้งานให้สวมไว้ที่ให้ใส่ไว้บริเวณต่อมไทมัส หรือว่า place บริเวณ หรือเอาไว้ที่บริเวณที่เป็นโรคในร่างกายเรา มันจะไปช่วยเติมออกซิเจน เติมพลังชีเติมพลังชีวิตอย่างที่ว่านั่นแหละให้กับระบบเลือดแล้วก็ไหลเวียนทั่วร่างกายประมาณนั้นนะครับ ต่อมไทมัสของเราจะอยู่เหนือกระดูกอยู่ใต้กระดูกอก ซึ่งอยู่เหนือหัวใจของเราขึ้นมานิดนึงนะครับ อยู่กลางทรวงอก เหนือขึ้นมานิดนึง มันจะควบคุมต่อมไร้ท่อทั้งหลายแหล่นะครับ ตัวนี้ สรุปว่าตัวนี้จะช่วยด้านจิตวิญญาณ แล้วก็ด้านสุขภาพค่อนข้างจะแรงๆนะครับ ประมาณนี้ ท่านใดยังไม่มีไว้นะครับ ลองเอาชุดนี้ไปใช้ดูนะครับ ชุดนี้จะพลังงานค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ